คลิปแล้วครับ <laughs> ต้อง ได้ ไลฟ์สดเอานะครับ เนี่ยข้าวจี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อข้าวจี่กัน อ่า มีจะมาอุดหนุนข้าวจี่น้องๆกันนะครับ
กี่ชิ้นดีคะ
สองชิ้นนะครับ ชิ้นละสิบบาทใช่ไหม ครับ นะครับข้าวจี่นะครับ ปลาหมึกแห้ง นะครับลูกชิ้นอ่าอะไรนะไส้กรอกอีสานนะครับอ๋อ เดี๋ยวใจเนาะ
ยี่สิบ
อันนี้มันบ้านผีสิงนะครับเพื่อนๆครับ เอาขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมทั้งสามท่านที่เข้ามา ผมเปิดไลฟ์ก็ก็มาเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม นี่มาดูทางเข้าบ้านผีสิง ลองกี้ลองก้ากันนะ เข้าไหม บ้านผีสิงเคยยัง เมื่อไหร่ กลัวไหมล่ะ เอ่อ จะขี่ไหมรถอันนี้ ขี่ไหม ลองไหมล่ะเอาไหม รถบัมนะครับรถบัมน้อย <laughs> นี่รถบัมน้อย อ่ะเรามาอุดหนุนลูกชิ้นทอดกัน นะครับ อันนี้ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นทอดนะครับ อยู่ อยู่ตรงข้ามกับสวนสนุกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมามุมนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับด้านหน้านะครับมีลูกชิ้นด้วยนะครับ ทอดร้อนๆเลยนะครับ ฟ้ามาแอนฟิวเหรอกับเพื่อน มีกี่คน เข้านั่นกันเหรอ บัตรกี่บาท บัตรเท่าไหร่ สวนสนุกครับเพื่อนๆครับมีชิงช้าสวรรค์นะครับ ก็ยังไงขากลับเราจะเดินขึ้นไปไหว้พระกัน นะครับ วันนี้ ขึ้นไปไหว้พระธาตุกันนะครับจริงๆแล้วก็ ไหว้ตั้งแต่วันแรกนะครับ
ไม่ใช่จะได้นิ่ม
ครับลูกชิ้น ครับซื้อลูกชิ้นแป๊บหนึ่งนะครับผม บรรยากาศของงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับค่ำคืนที่หกนะครับ อ่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ครับพ่อค้าแม่ค้าก็น่าจะขายดีนะครับคนมาเยอะ ที่จอดรถ อ่าพรุ่งนี้แหล้วครับรถจะติดมาจากสกลนครเลยนะครับเก้าสิบกิโล มันมีวิธี พักเบรกนะครับเดี๋ยวผมดูก่อน ไม่ต้องพักไปต่อนะครับ พามาสวนสนุกนะครับวันนี้ เดี๋ยวไลฟ์ต่อนะครับ